ครับกลุ่มเพื่อนจอนนี่มือปราบนะครับ มอบเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร อุบลราชธานีจำนวนสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศครับสวัสดีทุกๆกำลังใจที่มีให้ สวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวและตลอดจนชาวไทยที่หากินอยู่ทั่วโลก มื้อนี้ครับก็ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆนะครับ แล้วก็ เป็นรอยยิ้มและกำลังใจดีๆที่เอามาสู่พี่น้องเฮากุศลนี้นะครับขอส่งต่อ เอฟ ซี ผมทั่วประเทศตลอดจนทุกๆท่านประชาชนชาวไทยทั่วโลกทั่วประเทศและพี่น้องทั้งสปป.ลาวด้วยครับให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน ครับผมขออนุญาตนำเรียนให้พี่น้องรับทราบมาว่า ผมนะครับเมื่อ หกปีที่แล้วนะครับ ช่วงที่ หนึ่งผมได้ก่อตั้งกลุ่มเพื่อนจอนนี่มือปราบทำดีนะครับซึ่งเป็นการรวมกลุ่มของแฟนคลับ เอฟ ซี ที่รักเคารพชื่นชมต่างคนต่างให้กำลังใจกันก็เป็นพี่น้องที่ติดตามผมให้กำลังใจผมนะครับเราตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มเพื่อนจอนนี่มือปราบทำดีนะครับโดยที่วัตถุประสงค์ของผมในฐานะประธานกลุ่มณเวลานั้นก็เพื่อเพื่อเราช่วยเหลือชาวบ้านในกิจกรรมต่างๆนะครับโอ้ตั้งแต่หกปีที่ผ่านมา เกือบจะหมื่นเคสได้ที่ผมได้คิดดีทำดีร่วมกับพี่ๆน้องๆในกลุ่มตลอดจน เอฟ ซี นอกกลุ่มเราช่วยเหลือชาวบ้านกันมาหลายๆเคสนะครับผู้ป่วยพิการ ผู้บ้านไฟไหม้ น้ำท่วมเดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากอะไรต่างๆเราช่วยกันมาเยอะนะครับก็จนมาวันนี้ก็หกปีแล้วนะครับก็ทำกันเงียบๆนะครับในกลุ่ม นะครับก็ด้วยกำลังใจจากพี่น้องในเงินในกลุ่ม ที่พวกเราได้ช่วยกันออกนะครับร่วมกันสะสมกันนะครับเพื่อช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆของชาวบ้านนะครับ โดยที่ผมในฐานะประธานโดยมีพี่นีเป็นเลขาพี่ใหม่ไปเห็นเฮรัญยิกท่านสอนภูตะวันเป็นคณะกรรมการพี่นัทเป็นคณะกรรมการน้องสุขคณะกรรมการและท่าน รององค์เป็นคณะกรรมการเราร่วมกันนะครับทำคุณงามความดีกับแผ่นดินประชาชนมานานนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสอีกหนึ่งกิจกรรมของพวกเราโดยที่ผมเป็นตัวแทนนะครับจะนำเงินมามอบให้กับทางโรงพยาบาลสามโรงพยาบาลนะครับก็คือหนึ่งโรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร หนึ่งแสน บาท สอง โรงพยาบาลโขงเจียม ห้าหมื่น บาท สาม โรงพยาบาลอำเภอสิรินธร ห้าหมื่น บาทนะครับเพื่อมอบเพื่อแก่การบุคลากรทางการแพทย์และเพื่อสาธารณสุขทางการแพทย์เพื่อพี่น้องที่เจ็บเป็นได้เจ็บป่วยนะครับเนาะ กับอีกหนึ่งเรื่องเล่าดีๆส่งต่อให้พี่น้องเฮานะครับผมก็คิดดีทำดีมาตลอดก็ขอบคุณเทวดาฟ้าดินที่มองเห็น การคิดดี ทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทนก็สั่งส่งให้ธุรกิจของผมครอบครัวของผมก็เจริญรุ่งเรืองธุรกิจหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองคนก็รักติดตามชื่นชมมากมากมายเพิ่มขึ้นเมื่อสมัยเก้าปีที่แล้วโด่งดังผู้ติดตามในเพจก็มีแค่ สองหมื่น สามหมื่น นะครับปัจจุบันนี้ก็จะสี่ล้านคนนะครับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ถือว่ามีพี่น้องที่รักและติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับพี่ๆน้องๆในกลุ่มก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนวันนี้เดี๋ยวครับผมก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องรอท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิบูลมังสาหารและตัวแทนจากโรงพยาบาลโขงเจียมโรงพยาบาลสิรินธรมารับมอบนะครับ พี่น้องครับก็นี่แหละครับอีกหนึ่งสิ่งดีๆที่ผมและกับพี่น้องผมร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับถึงแม้อาจจะบ่เป็นจำนวนเงินมากมายถึงแม้อาจจะบ่ยิ่งใหญ่แต่มันก็เป็นสิ่งเล็กๆที่ เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ต่อกันนะครับ มือนี้ก็ถือเป็นอีกมือดีนะครับเนาะ ครับรอท่านผอนะครับเนาะสวัสดีครับ ครับ
พอดีมีเรื่องเรียนปรึกษาหน่อย
ครับ
พอดี ตอนนี้ท่านผอกำลังเดินทางออกมาจากช่องเมฆเพราะว่ามีคนไข้ด่วน
อ่า
แต่ตอนนี้เพิ่นเดินเดินทางมาแล้ว
งั้น
ก็เลยว่าจะ
มอบมอบตัวแทนก็ได้นะ
ครับ
เออมอบตัวแทนอ่าน้องของโรงพยาบาลไหนครับนี่พี่บูลไหม
พี่บุญ
อ่ามอบผ่านน้องก็ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่โทรนำเรียนแกเพราะพี่เขามีธุระ ไปต่อเหมือนกันได้ไหมโทรบอกแกก็ได้
ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโทรบอก
เออไม่เป็นไรครับท่านผอพี่
ตอนตอนตอนนี้มีพี่
สิรินธรมายัง
หัวหน้าฝ่ายจินทรมาแล้วครับหัวหน้าฝ่ายบริหาร
อ๋อ
หัวหน้าฝ่ายที่ของเกียรติมา
คงเทียมเนาะโอ้ยินดียินดีอ่า
ครับ เดี๋ยวผมโทรเรียนเพิ่นก่อนครับ
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรบอกถ้าแกติดธุระก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ้าหน้าที่รับมอบน้องรับมอบหรือเจ้าที่ใครก็ได้ อ่าได้ รู้สึกมื้อนี้รู้สึกอิ่มบุญนะครับขอบคุณทางคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับเนาะขอบคุณเพื่อนร่วมกลุ่มทุกๆคนที่เราได้ตั้งกลุ่มกันมานะครับ หลังจากนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปและตลอดจนพี่น้อง ทุกๆท่าน เอฟ ซี ผมทั่วประเทศให้ร่ำให้รวยเจริญรุ่งเรือง สืบต่อไปนะครับ หนึ่งแสนบาท ก็จะมียอดเงินอีก ที่เหลือก็เดี๋ยวไปเพื่อสาธารณประโยชน์ของชุมชนต่อไปนะครับเดี๋ยวพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งอ่ะ สองแสนบาทนะครับ โอ้ ป โอ้ โรงพยาบาลทำให้อย่างดีเลยนะครับอันนี้คือโรงพยาบาลทำให้ครับกลุ่มเพื่อนจอนนี่มือปราบนะครับ มอบเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร อุบลราชธานีจำนวน หนึ่งแสนบาทนะครับ น้องๆถืออันนี้ให้พี่หน่อย กลุ่มเพื่อนจอนนี่มือปราบมอบเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ห้าหมื่น บาทนะครับ อ่า กลุ่มเพื่อนจอนนี่มือปราบมอบเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลโขงเจียม ห้าหมื่น วันนี้ขอให้ เอฟ ซี ผม ตลอดจนพี่น้องที่รับชมคลิปนี้ให้ร่ำให้รวยนะครับเจริญรุ่งเรืองรวยกว่าผมจะพันเท่า นะครับ พันเท่าล้านเท่าไปเลยนะครับเนาะคนเฮาคิดดีทำดีเทวดาเห็นนะครับอยู่ที่จิตใจทุกอย่างมันอยู่ที่จิตใจจิตที่คิดดีทุกอย่างมันจะดีไปเองเช่นกันกับทุกวันนี้นะครับเมื่อเก้าปีแล้วคนหมั่นไส้ผมมากจอนนี่ทำดีต่างๆอะไรก็คิดว่าผมสร้างภาพอย่างนู้นอย่างนี้ ผมยังจะเลื่อนไปหนา เห็นไหมครับทีทางผมมีแต่วิวสวยๆแหงด้วยไปหนานะครับ มีเงินกับมาซอยเรือพี่น้องประชาชนไปหนานะครับเนาะ พวกที่บอกไอ้ผมกับบอเฮ็ดอะไรคือผมดอกกับปล่อยเขาไป สวัสดีครับท่านครับท่านผอ.ครับ ครับไม่ ไม่เป็นไรครับท่านอ่าไม่เป็นไรครับท่านผอ.ครับ ได้ครับยินดีครับงั้นเดี๋ยวผมให้ให้น้องเจ้าหน้าที่ตรงนี้รับแทนก็ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับท่านครับครับ ครับ อะไรนะครับ ใช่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 ครับใช่ครับท่านครับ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 ท่านครับครับครับ ไป เอาก็ได้ครับ อ่าน้องพี่ฝากกับฝากกระเป๋าหน่อย อ่า
เรียกน้องก่อน
ครับ ที่โทษโทษเจ้าหน้าที่สะกดพี่นับให้ห้าหมื่นให้หน่อยครับมันอันนี้มันแสน มาไป สวัสดีครับเป็นกำลังใจให้คุณหมอทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ครับครับ เอาป้ายเอาเดี๋ยวโรงพยาบาลพิบูลก่อน อ่า อ่า
พี่โอ๊ตเชิญทางนี้นะครับพี่โอ๊ต
ขอขอถ่ายพี่หน่อยด้วยน้องถ่ายถ่ายมือถือพี่ด้วยหน่อย ภาพตั้งภาพนอนนะ ให้ balance ไหม
ขยับชิดทางนี้เลยค่ะให้มันเห็นป้ายโรงพยาบาลพิบูล
ครับขอบคุณมากนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขรวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านนะครับ ครับกำลังใจจากจอนนี่มือปราบและทีมงานครับครับครับ รับมอบครับ
อันนี้แสน
อันไหนครับอันห้าห้าหมื่นอยู่ไหนครับ
ตัวนี้แสนนี่ที่เอาที่นะแสน
หมายหมายถึงให้แยกห้าหมื่นให้ผมหน่อยเพื่อจะสองโรงพยาบาลนะครับ <laughs> อ่าแสนนี้ครับโรงพยาบาลพิบูลครับอ่า ครับ เชิญนะครับ ครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านครับอ่าครับโรงพยาบาลต่อไปเลยครับ เอาเอาโขงเจียมก่อนครับ
เอาเอาเป็นเพื่อนกันก็ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเวลานั้นพี่ก็จะให้พี่
ซิลินทรอยู่ไหนนะครับ
นี่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวทีละป้ายนะครับเนาะอันนี้ป้าย ครับครับอ่าเงินสดนะครับ ครับเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ
จะหลับ
ครับ
สิรินธร
อันนี้เป็น
ชิรินทร์ครับผม
อ่าสิรินธร ครับเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวรับเงินสดครับครับ ครับ ครับขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านครับครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อผมเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่คุณหมอคุณพยาบาลตลอดจนเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับ กำลังใจจากพี่น้องของผมครับขอบคุณครับครับผมครับผมครับผมไปผมเดินขอเดินทางก่อนครับครับผมครับ ก็ขอกำลังใจขอวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่ได้รับชมที่นี้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอีกหนึ่งกำลังใจที่มอบให้กับเจ้าที่บุคลากรทางการแพทย์ของประเทศไทยห้องครับก็คือในนามของ คุณหมอเจ้าหน้าที่พยาบาลของทางอุบลราชธานีนะครับจากกำลังใจจากกลุ่มเพื่อนจอนนี่มือปราบครับขอทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ